สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะนำกระถางแตกมาทำประโยชน์นะคะ เราไม่ต้องทิ้งค่ะ เราจะเอากระถางแตกแบบนี้นะคะ มาทำประโยชน์คือการปลูกบอนสีหรือต้นไม้ต่างๆนะคะ ปลูกได้ค่ะ แล้วก็จะทำให้ดินไม่ยุบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ พอดีเลยค่ะ เรามีต้นบอนสีที่เราจะเปลี่ยนกระถาง และเราก็ไปเจอกระถางแตกค่ะ ที่เราเคยทำไว้และเราไม่เคยทำให้ดูนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้และ ถือโอกาสทำให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่ากระถางแตกเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมีแก้วนะคะ แก้วพลาสติก แก้วกาแฟแบบนี้ค่ะ เราจะทำการตัดนะคะ แก้วกาแฟอันนี้สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ตัดออกมาเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ใส่น้ำใต้กระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งทำยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยเราทำกับหลายๆอันแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูกันได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ลองเอากระถางเนี้ยเอาไปครอบดูซิว่าเขาพอดีกันไหม ถ้าพอดีแล้วโอเคเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ การทำเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆแค่เอากระถางแก้วกาแฟเนี่ยเอาไปใส่ข้างใต้เขาเรียกอะไรกระถางนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาน้ำค่ะเทใส่จริงๆอ่ะเทแบบง่ายๆก็ได้ อันนี้เราใส่ยาก <laughs> ทำยากๆไปหน่อยขี้เกียจเอาบัวออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำเนี่ยนะคะที่เราเทใส่เนี่ยเอาใส่ไว้ในกระถางเลย จากนั้นก็เอากระถางแตกนี่แหละค่ะครอบไว้ด้านบนค่ะเพื่อนๆ เราจะครอบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะหลังจากเราครอบเสร็จเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ตรงกลางกลางพอดีเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาดินใส่ไปในข้างๆนะคะเพื่อนๆ เราจะตักดินใส่ข้างๆก่อนค่ะ ส่วนดินเนี่ยเป็นดินที่ทางสวนเราทำใช้อยู่แล้วนะคะ เป็นใบก้ามปูกับผสมใบมะขามนะคะ ใครจะไม่มีใบมะขามก็ได้ใช้ได้เช่นกันนะคะ ใส่ไส้เดือนไปหน่อยมูลไส้เดือนไปหน่อยนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ดินเนี่ยแหละค่ะ ใส่ไปรอบๆนะคะ ให้เต็มรอบๆเลย แล้วเราก็จะมาทำการปลูกกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกนะคะ ก็เอาออกมานะคะ ของเราเนี่ยดินค่อนข้างจะแน่นมากๆเลย สมควรแก่การเปลี่ยนกระถางมากๆเลยนะคะ เราก็จะเอาออกจากกระถาง จากนั้นนะคะ ก็จะเอาดินออก เพราะดินเขาแน่นๆมาก ถ้าดินท่านใดไม่แน่นก็เอาออกหน่อยเดียวนะคะ แต่ของเราเนี่ยดินค่อนข้างแน่นนะคะ เราก็จะเอาออกเยอะๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ รากจะเต็มมากๆเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาใส่กระถางกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาบอนสีของเราเนี่ยวางด้านบนเลย บนกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็ตักดินเติมลงไปนะคะ ตักให้เต็มเลยค่ะ หลังจากที่เราเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะรดน้ำนะคะ อันนี้เรารีบทำไปหน่อยก็เพื่อนๆก็ทำเอาให้พอดีนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ จากการที่เรารดน้ำเนี่ยน้ำเขาก็จะไหลลงไปใน แก้วที่เรารองไว้ข้างล่างนะคะ แล้วรากเขาเนี่ยก็จะพยายามไปหาน้ำเองค่ะ เราจะไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เราไม่ทรุดตัวด้วยนะคะ วิธีนี้ทำได้กับบอนสีและต้นไม้ต่างๆทุกชนิดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปทำตามก็ทำได้นะคะ วิธีนี้ได้ผลค่ะ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนไกลๆหลายๆวันนะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ จะดีมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ที่ Facebook ค่ะ เรามีอะไรเราก็ไปคุยปรึกษากันได้ที่นั่นนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ กับการปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกบอนสีนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมนะคะ เขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ